สามไปครับใบโยก 1 2 3ไปครับสกายแลบ นาซา269อยู่ในสายอินไข่ 1 2 3ไปครับนาซา1 2 3ไปครับเกณฑ์ชัย
ครับ1 2 3ไปทัดดาวรีสอร์ท1 2 3ไป สุริยะ พร้อมครับน้องวง7075นะครับ1 2 3ไปเกิดน้องวง พร้อมครับบ้านศิลานี263นะครับ1 2 3ไปบ้าน65นะครับ1 2 3ไปซีคิ้วขาว
สบายดีครับพี่น้องพวกไปมื้อนี้เฮาก็มาบุญบั้งไฟกันครับผมของอำเภอปากคาดนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 11 มิถุนายน 2565 นะครับผม มื้อนี้ก็เป็นการจุดบั้งไฟมื้อแรกนะครับผม เมื่อวานนี้ก็เป็นการแห่นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มสตาร์ทกันเลยนะครับผม นี่ครับข้างหลังก็คือ ห้างบั้งไฟนะครับผม ในบริเวณนี้คืออยู่ริมโขงอำเภอปากคาดนะครับผม สมาชิก บั้งไฟเขาก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ ว่าเพิ่นกำลังล่างบั้งไฟอยู่ไหนครับ
โอ้ต้นสา
นี่คือบั้งไฟที่ เอามาครับผม นี่อยู่ของ ค่ายทองแอร์นะครับผม ทองดาวเทียมนะครับผม เพิ่นกำลังจัดแจงกับ บั้งไฟอยู่ครับ ตัวนี้เขาเอิ้นบั้งไฟครับ
หมื่น
บั้งไฟหมื่นตัวนี้นะครับ
2 นิ้ว
โอ้บ่มีสิบบ่มีพัน โอ้เป็นบั้งไฟหมื่นเลยมาครับ
โรงเรียนบ้านเหนือ ใส่ซื้อแล้วบัดนี้ ของไผ่อันของไผ่อัน ใส่
หำไงหำไง พี่ลูกวันหยุดพี่
เอาคนทางน้ำดาวเนี่ย
คุยเจ้ามาต่ำไป
เราเบิ่งกันมันถ่ายวิดีโออยู่เด้อ
เราไปที่เรา ตอนนั่งรอกัน
ได้ตอนนั่งกันนี่แหละสร้างพ่อเนาะ ไม่มือเลยสร้างพ่อล่าง ขึ้นจำเลย
ฟังไฟเนาะ แล้วก็
อันเก่าเลยทำให้คนไม่ใส่
ไปบันไดนะ
อะไรขอทางนะจังหน่อย
ย่างไปบันไดนี่
มีค่อยไปยังไงนะ เหยียบจุดแผลแล้วนะ ในมือนี่ ฟังเลยครับ คนเขาไปมาแท้ๆก็ยิ่งออกไปแล้วพอแล้วครับฟังเลย อีกสอง อีก ครับ พอโอเค มันหน่อยได้ครับ
75บ่เลย
ไม่หนาว
ก็โดนดอกว่าที่ฮอด17
บอ
ล้างแล้วเหรอวะดัง
300กว่าบ่เนาะ
โอ้ยออกนอกโลกวะ
โอ้ย
ออกนอกโลก
อีกไงบางงานหนึ่ง
มันยอดตึ้มเลย
โอ้ยยันเขาไม่เห็น
สงสัยว่าใช้หน้ากูจะจับฟาง
ยันเขาไม่เห็นพ่อ บางคนน่ะ ผ่านแล้ว300กว่าคน
300กว่านะครับเด้อ
ว่าอย่างมากผมก็ไปหาเจ็ด
ครับ ของป่า
ลูกรถ
ไปหาเจ็ด
แรงลมเด้อ ให้บางหนึ่งไปสองบาง อะไร
แสง
ตัวนี้เป็นท้องแอร์นะครับผม บั้งไฟหมื่นนะครับผม
ร้อยบาทแล้วครับดาวจรัสแสง
เขากำลังจะเอาขึ้นห้านนะครับ
ดาวเด้อ ไป ทีมงานของดาวจรัสแสง120ผ่านไปครับดาวจรัสแสง ไปเรื่อยเอาอยู่ ล่างเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าถามมันคำเด้อ ล่างเลย นำออกมานำออกมาอย่ามาถ่าเล่นกันย้ำคำแต่เดี๋ยวมันสิบ่ทันเด้อ จากว่าสภาพสนามหมออย่างที่เห็นนี่ละครับมันก็อยากเบิ่งยากแน่กรรมการหาเรื่องยากแน่บางครั้งบางทีก็อยากสวนเร็วๆก็เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมันบ่โล่งให้ปานใดครับ คันสิเอาจวดจาดจวดจาดเอาแต่ปริมาณผมเฮ็ดบ่ได้ครับผมเน้นคุณภาพครับถึงสิซ่าแน่ได้หน่อยแน่ก็สร้างมันขอให้ทุกอย่างชัวร์สบายใจดีครับพี่น้อง ครับ เวลาขณะนี้ของดาวจรัสแสงก็170ผ่านไป ครับมองขาวเป็นสินจะเลี้ยงเส้นใหญ่ๆเด้อดาวจรัสแสงเด้อกับเบิ่งไปราคา270ราคาเดียวเนาะดาว ครับกับพี่ก็หัววนมาในกระเป๋าอยู่ครับดาว
ครับ บั้งใหญ่นะครับทองดาวเทียมราคาอยู่ที่285ถึง90
ครับเตรียมความพร้อมรอไว้ ครับ เวลาขณะนี้ดาวจรัสแสงก็200ผ่านไปครับดาวจรัสแสง ครับก่อนดูกันไปลุ้นกันไปดาวจรัสแสง ครับ10ผ่านครับดาวจรัสแสง ครับ ไปก่อนดาว เวลานี้ดาวก็20ผ่านไปครับของ จรัสแสง เรื่องขาวๆบางๆนี่นะ สายการไป70นี่ได้เปรียบอยู่กับของ ดาวจรัสแสง70ได้เปรียบอยู่ปีกออมเบาดีตลอดดาวจรัสแสง
ครับพัดดาวรีสอร์ทบวกเกวัน260ถึง65พร้อมครับ
โอเคครับถ้าดาวรีสอร์ทเกวัน6065พร้อมนับ1 2 3ไปครับ เอาด้วยของทัดดาวรีสอร์ทบวกเกวันคนสวย หลักๆล่ะจงนี้ลงไปล่างมาในจักหน่อยเด้อ ทัดดาวรีสอร์ทบวกเกวัน85ผ่านไปครับของดาวจรัสแสง ก็ยังอยู่ครับดาวเบา เกวันออกลากๆจะน้อยครับของ สาว เกวันเด้อ ครับทัดดาวรีสอร์ท ดาว300ผ่านไปครับดาว เบามาอยู่ดาวจรัสแสง เจวันลากมาแน่กระเบา
ตอนนี้เขาก็กำลังติดตั้งกันอยู่นะครับผม
ได้อยู่กับแต่ตามหลายเด้อของ
บั้งไฟหมื่นของทองดาวเทียมนะครับ
ดาวรีสอร์ทเจวัน ครับเอาเต้นไป ยังอยู่ครับของ ดาวนี่ ครับ ดาวก็เบาแต่ตามหลักทัดดาว ของ ดาวตามลงมา ไปครับ335ครับ335วินาทีครับของ ดาวจรัสแสง335วินาที ครับ
ครับตรงข้าวน้อยบวกบักเขียบ245พร้อมครับ
โอเคครับกองเขาน้อยบวกบักเขียบครับ245นะครับ1 2 3ไปกองเขาน้อยบวกบักเขียบ โอ้ ไปแหงเจน้องอีก ดันไปได้จะน้อยก็ยืดไปได้ยืดได้ยืดเด้อ120ผ่านไปครับของทัดดาวบวก จีวัน ครับ
ครับเป็นฐานจุดพงหวิน260
เสียงของความเราไว้กับพงวิน60
ทองดาวเทียมตั้งใหญ่ครับ285ถึง90
เป็นไปหางสายอ้อมเจ้าน้อยละของ ทัดดาวรีสอร์ทก็ดูไปก่อน ลากๆอยู่ครับของกล้องเขาน้อย ครับสุดควันแล้วก็แล่นทั้งหัวอย่างเดียวเด้อ การเป็นกลุ่มคนเขาทั้งหัวแรงเจเลยเจเลยเรื่องของ กองเขาน้อย ทัดดาว 150ผ่านไปครับทัดดาว
เอาฮัดแน่นปานนี้มันก็ออกได้อยืนบ่
ครับไปหางพลิกปั๊บปั๊บมาแน่เอาระดับมันไหวไหมทัดดาวเนี่ย
โอ้ ถ้าบ่แน่นมันสะบัดบ่
ครับพลิกเบาอยู่ดอกครับปลายหางพลิกเบาอยู่ดอกแต่ระดับต่ำเด้อ60 65มันจะไหวไหมส่วนกองเขาน้อยสถานการณ์กะ บ่ได้ดีบ่ดีเด้อทั้งหัวแลนท้ายเดียวเด้อของกองเขาน้อยเด้อตามหน้าฐานถ้าพร้อมก็แจ้งเราเด้อ
ครับธงหลุน260พร้อมครับ
เอาฟงวินมา60นับ1 2 3ไปฟงวิน195ครับถ้าดาวก็ไหวเด้อถ้าดาวเด้อฟงวินไปอยู่ กองเขาน้อยครับพอได้รุ่นกับแลนทั้งหัว จุดเดินมาใกล้ๆแล้วกองเขาน้อย ครับถ้าดาวหาจะได้200เด้อถ้าดาว ครับ ดาวรีสอร์ทบอกเจวัน โยกองโยกอ้อมมาโยทัดดาว ครับ ของทีมงานทัดดาวรีสอร์ทต่ำลงมาเอกรับ220กับ220วินาทีทัดดาวฟงวินล่างๆอยู่กับฟงวิน ครับ260ฟงวิน ครับ
บังไฟปีกไก่
กองเขาน้อยต่ำลงมาไปเอกรับ130กับ130วินาทีกองเขาน้อย130วินาที ครับฟงวินล่างไว้นะกับนอนเบาได้เด้อของฟงวินเด้อ นอนฝังเบาได้อยู่มีไม้ทองพอไม้ทองดาวเทียม พร้อมแจ้งเลยนะครับทองดาวเทียม กับการลงก็ถือว่าใช้ได้ละของฟงวิน กับขวางเบาดีละฟงวินราคาอยู่ที่260ครับแล้วก็ออกจากเดียวพงยวินแล้วก็หาก็ยังออกมาครั้งแรก ครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวครับฟงวินน่าประทับใจครับ รอลุ้นกันบ้างต่อไปรอลุ้นกันบ้างต่อไป
ขอทางให้ทองดาวเทียมหน่อยครับ
ทองดาวเทียมบังใหญ่ครับออกห่างๆเด้อบัง
ออกห่างนะครับออกห่าง
บังไฟมาแต่โควิดเด้อ
ราคาอยู่ที่285ถึง90
8590เพิ่งซื้อมาแต่โควิดปีแรกเด้อออกห่างๆเด้อเมื่อวานนี่ก็บึ้มพร้อมฐานนี่บังหนึ่งพร้อมไหมพร้อมไหม
ครับพร้อม
นับ1 2 3ไปครับ ทองดาวเทียมราคา 8590 ไม่มีปัญหาครับพี่น้อง
เออ
ไม่มีปัญหากับเรื่องลำตัวไปดี
ไปดีไปดี
ขออนุญาตเกี่ยวๆในจัง
เฮ้ยล่ะไอ้สาว
เฮ้ยล่ะเอ้ยสาว
เฮ้ยล่ะไอ้สาว
เฮ้ยล่ะเอ้ยสาว
ไอ้ซื้อเสียทอง
ไอ้ซื้อเสียทอง
เสียทองเสียทอง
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 ของดีปากคาด
ของดีปากคาด
มีความสามารถ
มีความสามารถ ระเบิดบั้งไฟ
การสิงบั้งไฟ
การสิงบั้งไฟ
ไปจุดบ้านไหน
ไปจุดบ้านไหน
มีแต่คนซา
มีแต่คนซา
จนเทวดา
จนเทวดา
ลงมาขอสูตร
ลงมาขอสูตร
สิเอาไปจุด
สิเอาไปจุด
ถึงเมืองสวรรค์
ถึงเมืองสวรรค์
มันอัศจรรย์
มันอัศจรรย์
บั้งไฟเสียทอง
บั้งไฟเสียทอง
เสียทองเสียทอง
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 ว่าละรับใจกันเขาแล้วตัวเอาเงินมาคืน